แม่เขาหลายงวดแล้วเด้
ไม่เสียสักบาท
เขามันตอนแดงเขามันเขาแล้วจะไม่ได้ซื้ออันงวด 8998 อันนี้
ฝันจังไดแม่ 98
ฝันจังไดแม่98นะ
อันฝันมันกว่าก็แม่ซี่
ค่ะ
หมู่อันลูกศิษย์เดียวอาจารย์เดียวกัน มาเห็นกันมาเห็นโดนแล้วเมื่อยวันนั้นเราจ้าเพีย
ค่ะ
แล้วก็ย่างมาตัวก็ย่างไปกอดกันเลย
อืม
เขาว่ายิ่งยิ่งกับจี้ซี่ตัวเอาเขาว่าจี้ซี่เขาว่า889เขาว่าสิ
อืม ตีบ่คือกันเนาะแม่
นั่นล่ะ
ค่ะ คุณแม่ถูกมาจักงวดแล้วค่ะ
แม่บ่ได้ซื้องวดนั้นแม่ข้าทำบุญ
อืม
บ้านพระพันเตเพิ่นมา
แต่ว่าหากได้ยินข่าวว่าถูกมาหลายงวดแล้ว
อันถือสองงวดแล้ว79มันก็ถือ
ค่ะ
61แม่ได้แปด
โอ้
เอางวดบ่หันแม่ก็ได้206 209งวดบ่หันได้ซื้อบ่
บ่ได้ซื้อมันซื้อว่าถือกันเด้ ถือว่ามันบ่ได้ซื้อสองโตเด้
บ่กลับ เออ
ซื้อบ่กลับติแม่
บ่กลับ
ซื้อว่ากลับ
เอารถลบก่อนแม่ไปทางไหนรถไปทางไหน
นี่รถมาลบมาทางพี่เอียงเอียงมาพี่เอียงมาพี่
รถตีโค้งบ่
ผู้ดังเด้อแม่บัดนี้
โอ้ยว่ามันนั่นอยู่ไสบ่คิดบ่พอจักเที่ยว่าจะได้เฮ็ดจังซี่เด้นี่
แม่เห็นอันทางช่องระโดดลงสามล้อ
ฮะ โอ้โดดตัว โดดลงตัวเอามีแต่
แม่จื้อได้บ่จ้า
จื้อได้นะนั่นเนาะ หมู่เนี่ยจื้อได้หมดแล้วเนี่ยนั่น
ค่ะแสดงว่าคุณแม่นี่แฟนตัวยงเด้นี่เนาะ
เอาก็เบิ่งคู่มือเนาะเบิ่งแล้วก็เขียนเขียนเขียนแต่เขียน
ค่ะ
อาจารย์นั่นอาจารย์นี่ว่าเป็นมานี่มันเขียนหนังสือว่าเป็นมานี่
ค่ะ
ลงแตะเลขไว้คือ
เออ
รถกลับมากำลังสิมาเทดินพอดี
เดี๋ยวประเทศกัน
ได้บรรยากาศ
เบิ่งบรรยากาศกำลังเฮ็ดเด้อพี่น้อง แม่โคเดี๋ยวแม่โคไม่ไปเฮ็ด
บ่ขาดคิดบ่ขาดฝันเนาะคนเฮา
ขั้นเก่ามันห่าง เราเดี๋ยวไปจ้างขั้นไหมไม่เฮ็ดสองขั้นพุ่นได้แม่อยู่นี่
บ่ได้ไปจ้าง
กูแล้วแข็ง แล้วถอดโซ่สร้างไปเบิด
ค่ะ
ไป
แม่นี่นั่นน่ะแม่ก็นำเหมือนกันตัวนั้นก็ได้หาหนึ่งหนึ่งหาแม่ก็นำเหมือนกัน
นำคักติแม่
โอ้
ฝันจังไดก็งวดนี้
งวดนี้ฝันว่าจังไดแม่
มันบ่ได้ฝันยามคืนยามมื้อเช้า
โอ้ฝันยามมื้อเช้าตัวมันหมาน
ยามมื้อเช้ามื้อใดก็ยามมื้อเช้าคือกัน
ใกล้แจ้งนี่บ่แม่หรือว่าแจ้งแล้ว
จ้ะ มัน ใกล้สิแจ้งนี่แม่ตี
ถ้าผู้เฒ่าเอิ้นก็ฝันขอนสิแจ้ง
6 โมง ก่อนสิแจ้งนี่แม่
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็บ่นั่นดอกนะแม่ก็นั่นเนาะมันอุปทานซื่อๆคือจังเลขหลายจังวะ
ฝันว่าจังไดแม่
เป็นจังไดฝันจังไดจ้าคือว่าอุปทาน
อัน มันปรากฏวันเห็นอยู่สวนไม้แต่ไว้ เห็นอยู่สวนไม้
ฝันเห็นต้นไม้
980จังสิแม่นบ่แม่นแต่ว่าตื่นขึ้นมาเขียนไว้แล้ว
ต้นไม้นี่อยู่เฮียนไผ
จักยังวะ
ฝันรอบแรกกันบ่แต่ว่าเห็นเลขเลย
แต่ว่าเห็น แต่ว่ารถอัน รถไถนี่เห็นอยู่ตารางเฮียนลูก
อืม
นอนครั้งที่สองนี่เห็นรถไถ
ค่ะ
มันรอบ ฝันสองฝันสองเทียในคืนเดียว
ครั้งที่สองนี่ สามสองเที่ยในเช้าเดียวฝันสองเที่ย
แต่ว่าถือมาสู่งวด
ถึงมันจังหวัด
ค่ะ
ฝันว่าเห็นไม้
เห็นมันอยู่
แต่ว่ามีเลข
สนไม้อยู่สนไม้
เออ ตัวใดแม่
อ๋อแม่ขวัญเห็นเลขอยู่ที่ต้นไม้
บ่มันต้น
บ่สนไม้
มันเป็นไม้ท่อน
ไม้ฟืนน่ะเออไม้
ไม้
อ๋อ
ท่อนน่ะ
ท่อนสินะมันก็ท่อนใหญ่ดอก
เออ แต่ว่ามันอยู่ปลายแม่นบ่
เออตัวปลายมันอยู่นั่นมันน่ะที่เขาห่อร้อยเขาตัดน่ะ
อ๋อ แต่ว่าเห็นเลขเลย
ว่ามัน
ไปต่อเอา
แดงบ่ค่ะ
บ่อันบ่แดงดอกบ่แดงบ่แดง
บ่แดงแต่ว่าเป็นเลขเลย
ฝันเห็นเป็นโตคงโยงเลยติแม่
ว่า เป็นว่ามันเห็นมันโตแล้วแต่ว่ามันสิแม่นบ่แม่นเท่านั้นล่ะแม่ก็บ่มันนั่นปานใดเนาะ
เห็นตัวใดก็แม่
980
980นี่คือรอบแรกเห็นเลขอยู่ปลายสนไม้ไม้นี่หมายถึงว่าไม้
นั่นแหละ
คล้ายๆไม้ฟืนสิเนาะ
เอานั่นคล้ายๆไม้ฟืนซะไป
เออบาดนี้รอบที่สอง
จั่งซั้นล่ะ รอบที่สองเห็นอยู่อันเห็นรถอยู่ใต้ตารางลูก
จ้ะ รถหยังค่ะ
รถไถ
ไผกระด้างเฮียนลูก
อันนี้
ใต้ตารางเรือนลูก
รถเราไปทางไหนบ่ได้เอาสำรองไปซื้อน้ำมัน
โอ้บาดนี้
อืม
ทะเบียนบ้านลูกนั่น
มันตัวใดบ่รู้2
125
125
เออ 125 ห้อง
เออเนาะบ้าน 125 เนาะแม่เนาะ
ไอ้นั่นน่ะ
โอ้ฝันสองรอบ
มันก็แปลกๆอยู่ดิ
ค่ะ
ในเช้าเดียวนี่
โอ
เอาท้ายน้ำมันเนี่ย
้
เนี่ยผู้หนึ่ง
ภาษามาจังไดคือได้พาไปซื้อน้ำมัน
ห่วย
เจ้าก็คักแท้
ว่าสิ
เอา
ว่าตามี
ปาก
ฝันเห็นสามโตโคงโยง
คนเย่ดีด้วย
980แล้วก็ 125กลับ
เอาท้ายเอาเนี่ย
เออแก้ไปใส่คือทางนั้นบ่ได้เอารถไปซื้อน้ำมัน
หัวนำเป็น 680 เนาะ
จ้ะ
นี่คือมี
โอ้ยเขารถลักหนีจากไฟรถคันเก่าเอากุญแจไปเอาเด้อพ่อมัน
กันกลับก็มีสามคู่
คุณนี่ตักเอาอุดร
มี 98 90
เออ
ว่าเดี๋ยวพ่อมาตามมาก็จะไปพ่อตาด้วย
80
จะรถ
ตัดออกมาให้
กลับให้แกด้วยเป็น
กุญแจบ่ไว้ไงโอ้
เออ ไปนะคน
680 เออเออนั่นแหละ
เออ
ไหล
680
ครับ
เออเป็นตัวรองเนาะค่ะ
ครับผม
ฝันแม่นนะคะ
ลองเบิ่งเนาะ
คุณแม่ฝันแม่น
แม่ซื้อหยังก็จ้า
แม่บุญเตียง
แม่บุญเตียงอยู่บ้าน
แม่บุญเตียง
มัน
คอมนะคะ
ถ้ามันแม่นคือสองงวดหรือใกล้แล้วบ่
โอ้งวดนี้อาจจะ
เอ
โอ้ยงวด
แม่นอีกแม่
อแม่น
นี้ละแม่สิแม่นนะ
ถ้ายูทูบลง
ค่ะ
ผู้ใดฝันบ่พ่อ
ฝันบ่ ฝันบ่ตา
มาพ่อเบิกทรัพย์แล้วพี่น้องกะ
ดูดิ
ฝันบ่
มาเล่นอยู่พี่เด้อแม่เด้
ฝันบ่
ฝันก็
จ้ะ
อออกมาเล่นน้ำลูกอยู่พี่ละนี่ละ
มาบอกแม่ไทย
อันจะเป่าว่า
บ่ฝัน
ไปไล่รับปากอาจารย์บ่ได้มา
ว่ามันก็ดีแล้วนั่นนั่น
ค่ะ
แม่
นั่นนั่น
ตัวกัน
ขี้กายอยู่หรอกลูกสิบอกเอา
ขี่ผ่านไปผ่านมาก็แวะ
ที่ผ่านไปผ่าน
นั่น
เล่น
มา
ล่ะเพราะว่า
ก็ได้ดอกเนาะแม่
แม่ เป็นคนเขาทั้งนั้นแล้วแม่ก็เลยบ่อยาก
จ้า
จ้า
แม่นี่สิบ่ขอเลขเด้แต่ว่าเรานอนเราสิฝันเองเว้าให้
ไปทางใด บ่
อืม
หมู่ฟังก็ได้ดอกแม่
เขาเอารถมาก่อนเจ้าค่อยเอาไปมันหนัก
แม่น
เว้าให้หมู่ฟังหลายเที่ยอยู่เรียก61มาชุดใหม่ตีหัวน่ะ
แต่ว่าสมูจะนี่นี่
โอ้ยหัวกูบ่แตกบ่แห้งอะติว่าซั่นว่าตื่นขึ้นมา
ค่ะ
อ้าวแม่ให้ 61ได้บ่
กูซื้อคักคัก 61แม่ก็ให้
บ่ได้ก็ยานนะมันเบา
โอ
ป๊าดเขาเจ้าถือ้นำบ่
เขาเจ้าถูกนำบ่แม่นเบิดบ้านติแม่ 61หั้นน่ะ
บ่
จังว่าตัวเดียวนึงอ่ะแม่
ลูกอะไรนี่ของผู้ใด
เออ
มาบอกกันลูกในเด้อลูกมักฟัง
ของพระ
หางเดียวโคโลหนึ่งเนาะ
แม่มันก็บ่นั่นดอก
พระยศพระนั่น
แม่ก็บ่ได้ประกันดอกแม่
ของอีบงนั่นมองหันทางโค้งแม่นบ่อีบงคอยถามแล้ว
เป็นคนบ่ค่อยเล่นเลขปานใด
เออผู้ใดสิเฮ็ด
ค่ะ
จ้าแม่ฝันแม่ก็เว้าลูกฟังนั่น
บ่มี
บ่ผู้ใดสิเอาแมคโครมาเฮ็ด
ล่ะเข้าสู่งวดอยู่เด้
บ่มีคอยไปถามแล้ว
เข้ามาสามงวดแล้ว
บ่เอาบ่
แม่น FC ก็ชอบ
ป๊าด
เขาบอก
ก็จังตามคุณแม่
อีบงมันว่า
คือคุณแม่ได้มา3
สิเฮ็ดนั่นเพราะว่า
แม่บุญนี่
งวด
เขาจะขายไม้
ยังก่อ
แม่บุญเตียง
ซื่อ
บุญเตียงนะคะ
แม่บุญเตียง
ๆสิขายแต่ไม้
แม่บุญเตียงนะ
โอ้ย
แปดไร่ไม่บงปุ่น
คะฝัน
เขา
ทางโค้ง
แม่นนะ
ฝัน
แฮ่งเบิ่งดี
คะ
แม่นโอ้ยเขาเจ้าเบิ่งโลดแม่
ทางฟังแปดไร่ของ ไปล็อกไฟล็อกมัน
ต่างเอาบุญตัวให้ลูกให้เต้าเบิ่งไป
ไปถามเราก็ไปถาม
แม่นี่หมู่นี้เขามักเลข
นำแม่นโปรดภัย
ขายไม้ขายอยู่นะ
เด้นี่
<laughs> สะคือกัน
อาเจียบ่นั่นคือจั่งเฮานั่น
เขาซื้อได้จำได้บ่
ซื้อซะเลยได้นี่
<laughs> ได้มาตัวใดสะ
จะมีเงินใครได้ตัวอันนี้อาศัยแต่ลูกให้เนาะ
สีบ่ได้ขาย
เขาก็บอกฝันก็บอกเขา
ค่ะ
เอาละไม่เอาไปแข่งงาม
อันผู้เขา
ฝันเห็ก็
นะ
ซื้อก็มี
ปัญหาได้กินข้าวต้มขนมน้ำผู้มีดวงตัวแม่
พายศ พายศ
อันโอ้ยอย่าบอกแต่ไร
แม่บุญเตียง
แม่บุญเตียง
มีสามเก้า
จุนยังว่ามีละดิ
ถือว่าฝันแม่นี่ฝันแม่นอยู่เด้เนาะ
คุณยายฝันแม่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ
จุนก็บ่มีอะไรก็บ่มีมี
คุณยายฝันแม่นนะคะบ้าน
ค่ะ
มันเป็น
สามเก้าอยู่
คำ
ระยะละฝัน
กระเทียม
คุณยายฝัน
แม่นแต่
เตรียมใคร
แม่น
เขาสาม
มันจะฝันแม่น
อยู่พุ่นเด้เตรียม
งวดแล้ว
เด้
กัน
บ่แม่
ขายคุณนายดิ
ขายไว้นานเนี่ย
มันเข้าสามงวดแล้ว
ยังเหลือตัวคู่เพชรคู่เพชรก็
อื
อืมค่ะ
ซ่อนไป
ม
ให้ลูกสองคนคู่เพชรคนละเครื่องไป
แต่ว่า หัวตะไปซื้อสองงวด
หมด
งวด
ค่ะ
98กับ 44บ่ได้ซื้อ
อะไรนะอะไรสองงวดสามงวด
ค่ะ เข้ามาสองสามงวดแล้ว
เขาสามงวดแล้ว
เขามา
ว่าซั่น
เข้ามากี่งวดนะแม่
ทำแล้ว
เขามาสามงวดแล้ว วางฝัน
กันดียาย
เป๊ะเป๊ะเลยบ่แม่
61ก็ไม่ตีหัวแม่ยามมื้อเช้านี่
เออ
โอ้หัวกูบ่แตกแห้งกะทีซั่นว่า
แต่ถือน้ำ 61เนี่ยหัวแตกน้ำ
อันเออ
เออ
61ไงยาย
61 เอาไม้ตีหัว
กูไปซื้อ61ก็เลยถือเงินพันหนึ่งไปว่าซื้อเด้อ01ว่าซั่นว่าซื้อเด้อ60ซั่นไปนำหมู่นั้นได้หกได้สามตัว
นั่น
โอ้
เอาแม่โซ่เนี่ยเอาแม่โซ่โซ่จับโซ่ให้จักบาทเนี่ย
แม่สิตีแม่นเนาะค่ะ
โอ้ย
จับตัว
แล้วนั่นเถาะแม่หาเทียม
มาจับเอง
เอา
บ่นั่นแม่
จังสี่
ย้าน
เออ
แม่ยายเนี่ย
คนเก่าเสีย
ยายจับจังสี่แม่ยาย
เอาแม่รัดจับให้เพื่อนเนี่ย
อันเรื่องจับมันจับได้อยู่ล่ะหาเทีย
เออ
แล้วยาย
อืม
อันมันเข้าให้บุญใครแล้วบ่
นี่เขาได้ทาย เอา
เฮ้ยนี่ล่ะ
จับไปยาย
เอา
แม่มองมันคัก
เออ
ให้ปู่อั่นเพิ่นช่วยกันให้ปล่อยช่วยเอา
เอาเลื่อนขึ้นอีกแน่มือมันบัง
เอาขึ้นอีกนะยายเอาขึ้นเออนั่นละ
มือ เอาออกจากตัวเลขจักหน่อยได้แม่
มือออกเออนั่นละ
เอามือออกจากตัวเลขเขาจะได้
จ้า
นะเออ
ทายนะ
ค่ะ
นะเอา
นั่นละเท่านั้นละยาย
อ่า
เห็นแต่พ่อใหญ่จอย
เห็นประตูใจบ่
บ้านเดียวกันกับพ่อจอย
ค่ะ
อืม
เข้ามาแล้วจักงวดก่อนแม่
บ่เลี้ยงเขามันเข้าสามงวด
สามงวดนี่นะ
ว่าท่านฝันมา
สามงวดเนาะค่ะ
998
อันพ่อใหญ่นั่นเราสิถือเด้
กับ 61
อื
เรา
ม
กับ 7 79นั่นล่ะ
ไปเลี้ยงผ้าหวานปูเราก็เลยถามว่าพ่อฝันอีหยังบ่ซั่นข่อยจะมาทายเราแบบว่า
98 61 79 ยังบ่ทันได้หลุดเนาะแม่เนาะป๊า
พ่อใหญ่ฝันนั่น
ดอีแม่
ครับผม
แต่ว่างวดนี้ยังไง
เราฝันเห็นรถเราว่า
ฝันว่าบัดรุ่นนั่นเว้าสู่ลูกฟังไงเด้อท่านฝันน่ะนะ
เท่าไหร่ปะ
3634
อันโอ้ย
เราก็สิถือตัว
ลัดเอากลางทางเลยพี่น้องเอ้ย
บอกเรา
บ่แม่นเห็น
<laughs> คุณแม่ฝันแม่น
เอา
ค่ะ
ครับผม
ใหม่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเอา
ครับผม ครับ
แม่แฮงบ่จะนั่นหาเที่ยมันบ่แม่น
ขอบคุณนะครับคุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
ครับผม นั่นก็เป็นแนวทางของแม่บุญนะครับผม ถ้าใครชอบก็แคปหน้าจอนะครับผม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ทางช่องเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับผม พี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม